ของเรานะครับ
<laughs>
จากชาฮากระจายจะมาฟังนิทาน
เรื่องอะไรอาจารย์
นะวันนี้จะเป็นเรื่อง
บันทึก
คางคกกับเสือ
<laughs> คางคกกับเสือ
คางคกกับเสือ
รับจ็อบแผนกไหนอีกเนาะวันนี้
รับจ็อบเลย
ไม่ได้รับจ็อบวันนี้เราเล่าให้เด็กมันฟังเผื่อ ยอดวิวมันจะดีๆทุกคนก่อนจะฟังก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย ช่วยกัน
เขาตกใช้
กด Subscribe
อย่าดูเฉยๆ
อย่าดูเฉยๆอย่าเลื่อนผ่านนะใครที่เป็นแฟนคลับ ป๋าจอนนะอย่าลืม นะเรื่องมันมีอยู่อย่างนี้เสียเปิ้ล
<laughs>
คางคกตัวหนึ่ง มันนอนอยู่ใต้ต้นสูง
เออ
ทีนี้เสือเดินผ่านมา ถามว่าเอ้าไอ้คางคกไปนอนอะไรตรงนั้น คางคกก็คุยโวเลย
<laughs>
อ๋อเห็นอากาศดีๆกูก็เลยว่ายกสูงออกกำลังกายเท่าหน่อย
อ๋อ นอนใต้ต้นโทงกันนะ
นอนใต้ต้นสูงไง
<laughs>
เสือบอกว่าโอ้มึงโม้แล้ว ไอ้คางคกก็ตอบว่า ไม่เชื่อลองกระโดดข้ามคลองแข่งกันไหมเล่า
เออ
ท้าทายท้าทาย
<laughs> ท้าทายไง
ท้าทายเสือดิถ้าไม่เชื่อมึงโดดข้ามคลองแข่งกูไหมเสือบอกว่าเอาตกลงก็ตั้งท่าเลยกระโดดปุ๊บพอเสือจะกระโดดคางคกงับหางเสือปุ๊บเสือตวัดปุ๊บคางคกไปตกอยู่โขดหินฝั่งนู้นเลยดิ
<laughs> กระเด็นไง
กระเด็น <laughs> หางตวัดหางกระเด็นไปตกอยู่โขดหินฝั่งนู้น เสือว่ายน้ำข้ามไปป้อมแปมป้อมแปมป้อมแปมไปเจอคางคกอยู่บนโขดหินตกกระจายดิ
เออ
เอ้ามาเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้คางคกก็ปากนี่นะปากกระแทกก้อนหินนะเลือดเต็มปากเลยนะ <laughs> เสือทักเอ้ามาเมื่อไหร่เนี่ยบอกโอ้ข้าข้ามมาตั้งนานแล้วกินแพะหมดไป2 ตัวแล้ว <laughs> กินแพะคอยหมดไป2 ตัวแล้ว
ที่ไหนกระเด็นมา
ที่ไหนได้กระเด็นมาหินได้กระแทกปากแตกไง
เอาหายแล้ว
ไอเสือเอ้าหาไหม
ได้ได้
ไอเสือบอกว่าโอ้ คางคกอะไรจะมากินแพะบอกจะว่าแต่แพะเลยแม้แต่เสือกูก็แดก เสือได้ยินอย่างนั้นกลัววิ่งหนีเข้าป่า วิ่งเข้าไปไปเจอลิงดิ เจอลิง
เออ
เล่าให้ลิงฟังว่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้คางคก มันกระโดดข้ามคลองมามันกินแพะรอกูไป2 ตัวแล้วไอ้ลิงบอกโอ้ยไปเชื่อมันมันโกหกไอ้คางคกเลยนะ
ขี้โม้ไง
ไป ขี้โม้ ไปมึงไปกับกูไอ้เสือบอกเฮ้ยมึงอย่าหลอกกูไปให้มันกินนะ
เออ
ก็คุยกันไปคุยกันมาก็ตกลงกันว่าจะไป ดูไอ้คางคก
เออ
แต่ต้องมัดหางติดกันไว้ ระหว่างเสือกับลิง
เออ
พอมัดหางติดกันปุ๊บ
เสือกลัวลิงหนีเหมือนกันนะ
ใช่กลัวลิงหนีดิเดี๋ยวจะพาแล้วหลอกมันไปกินหลอกมันไปกินโดนกินทำไงอ่ะ <laughs> เอาพอพันหางกันไปปุ๊บ ไอ้ลิงก็กระโดดขึ้นหลังเสือนะหางพันกันอยู่แล้วนะก็เดินกลับไปไอ้คกยังอยู่ที่เก่า
เออ
ไปไหนไม่ได้จุก
จก
จุกจุก
โดนกระแทกหินไง
โดนกระแทกหินไงจุก ทีนี้พอไอ้คกมันแงะไปเห็นไอ้เสือกับไอ้ลิงเดินมานึกในใจว่าไอ้เหี้ยลิงเนี่ยต้องบอกความจริงกับเสือแน่นอนเลย
เออ เออ
ชิงทักก่อนเลยเฮ้ยไอ้เสือ เฮ้ยไอ้ลิง พ่อมึงติดพนันแพะกู10 ตัวมึงพาเสือมาให้กูกินตัวเดียวเหรอโอ้ยไอ้เสือได้ยินเท่านั้นเนี่ย
ตกใจเลยไง
ตกใจวิ่งเลย วิ่งวิ่งเลยวิ่งไอ้ลิงก็อยู่ข้างบนหลังนะวิ่งไม่ได้ดูลิงก็ตกเด็กตกก็หัวก็ แล้ววิ่งนะคว้างคว้า
อ๋อ
อืม
ฟาดไปฟาดมาหางมัดติดกันอยู่ไงฟาดไปฟาดมาฟาดไปฟาดมาหัวหลุด
หางมาติดหางอย่างเงี้ยนะ
อืม
หัวลิงหลุด นี่ไอ้เสือวิ่งวิ่งวิ่งไปพอได้สักระยะหนึ่งเห็นว่าอ๋อไกลไกลแล้วมาได้ไกลแล้ว
เออ
มาได้ไกลแล้วก็รอดแล้วก็หันมาดูลิงเอ้าไอ้เหี้ยลิงหัวหลุดโหนึกในใจว่าชิบหายขนาดกูวิ่งไวขนาดนี้มันยังเอาหัวลิงไปแดกได้อะ
รอดแล้วนะ เกือบไม่รอดแล้วไงกู
เกือบไม่รอดแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
แดกหัวลิงซะงั้น
แต่ <laughs> ที่ไหนได้หัวลิงไปฟาดต้นไม้หัวขาดตาย นิทานเรื่องนี้ก็เล่าพอขำๆนะ เอาวันละมุกนะ
แน่นอน
คุยกัน
เรื่องอะไรเนี่ย
ฮะ
เด็กที่แตกที่แตก
คางคกแดกลิง
คางคกแดก
อ๋อคางคกแดกเสือ
คางคกกับเสือ
คางคกแดกเสือ
โอเค วัน
แน่นอน
นี้หนึ่งเรื่องนะ
เอาอีกสักเรื่องดิเอาอีกสักเรื่อง
อากาศเย็นๆนะ
ฮะ
ไปสักเรื่อง
เรื่องเหรอ
อืม
อีกสักเรื่องนี่ปะ
เรื่องมันก็มี
เรื่องอะไรนี่เรื่องอะไรเนี่ย
อันนี้เรื่อง ของมันแรง
ของมันแรง
ก็มีผู้หญิง3 คน
อ่า
ขึ้นเครื่องบิน
อ่า
ไปพร้อมกัน มีนางงาม
อ่า
1 คน
ของอะไรของมหาเสน่ห์
ของมาที่นี่ มีนางงาม1
<laughs> ของ
คนนะ มีเศรษฐี1 คน
เออ
แล้วก็คนใช้เศรษฐี1 คน
อ่า
ขึ้นเครื่องบินไปทีนี้บินไปปุ๊บนั่งรับสักพักหนึ่ง ไอ้เขาเรียกอะไรนะที่เขาประกาศข้างบนเครื่องบินนะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
แอร์นะแอร์โฮสเตสนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
อ่า
ขณะนี้ เครื่องบินเราตกหลุมอากาศขอให้ทุกท่านรัดเข็มขัดและเตรียมสิ่งของสัมภาระให้ดีเครื่องบินอาจจะตกได้อะไรเงี้ยนะโหพอได้ฟังทุกคนก็ตกใจหมดเลยดิ
อ่า
ตกใจปุ๊บเศรษฐีตกใจมากกับเพื่อนเลยกลัวตัวเองมีตังค์อ่ะรวยกลัว
อ่า
ก็หันซ้ายหันขวาหันไปเห็นนางงามกำลังเขียนคิ้วเขียนตาแต่งหน้าอยู่อ่ะ
อ่า
เขาก็ด่าใหญ่เลยเอ้ามึงเครื่องบินเขาจะตกแล้วมึงมาแต่งหน้าแต่งตาอะไรล่ะนางงามก็บอกว่าเอ้า คนเราอ่ะถ้าเครื่องบินตกนะ เขาก็ต้องมาหาของที่สวยงามๆก่อนถ้าเกิดลงไปแล้วหน้าฉันเละเนี่ยเขาจะไปหาใครก็มาหาฉันไม่เจอสิ แต่ถีคิดได้อย่างนั้นเว้ย อ๋อ ถ้าจะจริง ฟ้านี่เลยเครื่องประดับมาใส่ใหญ่โตเลย เครื่องประดับมาใส่เลยนะสร้อยแหวนเงินทองเลยนะอีกคนใช้ถามดิเอาคุณนาย เครื่องบินจะตกแล้วจะใส่เครื่องสร้อยแหวนเงินทองทำไมก็บอกเนี่ยเขาก็ต้องมาหาของมีค่าก่อนถูกไหมนะคนละเครื่องบินตกเขาต้องมาหาของมีค่าก่อน
เออ
สักพักหนึ่ง อีกคนใช้นึกขึ้นได้นั่งนี่ขึ้นยกขาขึ้นนั่งบนเก้าอี้เลย
อ่า
เปิดผ้าถุงโล่ขึ้นมาเลยคุณนายด่ามึงเปิดทำไมเอาคุณนายถ้าเกิดว่าฉันตกลงไปเนี่ย สิ่งที่เขาจะตามเจอครั้งแรกก็คือกลิ่นถ้ากลิ่นฉันออกไปเนี่ยเขาก็จะตามเจอ
ไร้สาระแล้วนิทานเรื่องนี้
แล้วเอา นิทานก็เลยที่เรามาฟังนิทานใช่ไหม เรามาฟังขำๆคลายเครียด
เรื่องไร้สาระแล้วนิทานเรื่องนี้
ไอ้ ไอ้เราก็นั่งฟังตั้งนาน
ไร้หื่นเลย ไร้หื่นเลย
ไอ้เรื่องเสือกับเสือไอ้เขา กับเรื่องนี้
กินมันจะได้ออกนะ
กลิ่นมันได้ออก
เขาจะได้ตามเจอ
ตามใจ นิทานเรื่องนี้ต่อให้รู้ว่า
จบไปเลย
ความรู้ไม่เท่าความคิด กลิ่นออกปุ๊บเนี่ยตามเจอเลยแหละ เครื่องบินตกอะโอ้มันกระเด็นไปหมดกระดอนหมดเพชรมินจินนาจะหาเจอไหมไม่เจอ
มันกระเด็นหนีอะ
แต่งหน้าแต่งตาจะหาเจอไหมความสวยไม่เจอกลิ่นนี่อยู่ตรงไหนจมูกยังสัมผัสได้กลิ่น
เปิดอีงั่งเลยอะ
เสียใช่ไหมทำให้เสียขำได้อันนี้
สุดยอดเลยป่ะ
สุดยอด สองเรื่องเนี่ยวันนี้ ตัดต่อเนี่ยอันนี้ต้องรีบตัดไหม
อันนี้ไม่ตัดแล้วเนี่ยสดเลยอันนี้สด
เอาสดๆเลยอ่ะโอ
อันนี้ถ่ายท้อดเหรอยังไง
เลย
มา
ไปทำคลิป
YouTube ดิ
ยูทูบเหรอ
เดี๋ยวผมเป็นยูทูบเบอร์เมื่อไหร่นะเสียจะมาร้องขอไม่ได้นะ
พี่ออกจากงานเลยใช่ไหมนั่งเล่านิทานในคนติดตามเป็นแสนใช่ไหม
ไม่ต้องออก